คนลาวหลายคนนะครับที่ยังตั้งคำถามให้ตัวเองนะครับว่าเป็นอีหยังนะครับประเทศลาวเรายังไม่เจริญนะครับมีหลายคนก็มาเห็นอยู่ในประเทศไทยหรือว่าเห็นทางโลกออนไลน์นะครับหรือว่าทางทีวีโทรทัศน์นะครับเป็นแบบนี้นะครับหรือว่าดูหนังละครไทยอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าดูข่าวนะครับมีแต่เส้นทางรถในประเทศไทยที่แบบทางรถงามๆนะครับผมบอกเลยว่าใช่ครับ นี่คือประเทศไทยคือเขาพัฒนานะครับเขาทำให้ทุกอย่างที่เป็นประเทศของเขาที่มันเจริญดูเรียบร้อยนะครับผมบอกเลยว่าทางรถอยู่ในประเทศไทยนี่ผมยังเป็นคนลาวผมเห็นแล้วผมยังอึ้งนะครับมีแต่สิ่งที่งามๆนะครับมีแต่สิ่งที่ดีๆนะครับนี่เลยครับขนาดทางรถนะครับยังมีรถเต็มเลยคือข้างล่างนะครับข้างบนนี่คือเป็นสะพานจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทุกคนนี่เลยนะครับขนาดทิศทางเล็กๆข้างล่างนะครับยังมี เป็นทางม้าลายนะครับคือจุดละเอียดอ่อนมากเลยนะครับเรียกว่าเป็นทางเดินนะครับทุกคนเราลองสังเกตไปดูด้วยกันนะครับผมบอกเลยว่าอยู่ที่ประเทศไทยนี่มันมีแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่งามๆนะครับทุกคนครับผมบอกเลยว่าคนลาวหลายคนนะครับที่มาเห็นอยู่ในประเทศไทยแล้วนะครับมีแต่สิ่งที่งามๆแล้วก็มาตั้งคำถามให้ตัวเองว่าเป็นอีหยังนะครับประเทศลาวเรายังไม่เจริญนะครับหรือว่าทางรถทางบ้านเราเป็นอะไรที่ยังไม่ดีแบบนี้เป็นอะไรยังไม่เป็นทางยางนะครับยังมีเป็นทางดินแดงอยู่นะครับยิ่งอยู่เป็นทางภาคเหนือของประเทศลาวนะครับก็คือเป็นทางที่ดินหมดเลยนะครับ คันว่าเล่าเรื่องหรือว่าย้อนไปอดีตสมัยก่อนนะครับหรือว่า ผ่านไปประมาณสิบกว่าปีหรือว่าสี่สิบปีที่แล้วนะครับเส้นทางรถของบ้านเรานะครับก็ดีนะครับหรือเป็นเส้นทางยางดีเหมือนกันนะครับแต่ว่า มาถึงปัจจุบันนี้พัฒนาไม่ทันนะครับเพราะว่ามันเริ่มแบบทันสมัยขึ้นมารถยนต์มันก็เยอะขึ้นตามนะครับจงสมัยก่อนนั่นรถบรรทุกยังไม่เยอะนะครับอยู่ที่ประเทศลาวนะครับแล้วทางยางหรือว่าเส้นทางลักอยู่ภาคเหนือนะครับมันก็มีแต่เส้นทางงามๆนะครับหรือว่าเส้นทางเข้าไปชนบทหรือว่าไปแขวงนั้นเมืองอื่นอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าเส้นทางลักบางเส้นก็ยังไม่ค่อยดีนะครับหรือว่าปัจจุบันนี้นะครับเส้นทางเขาไม่ได้พัฒนามาถึงแล้วนะครับเขาเลยมาตั้งคำถามให้ตัวเองว่าเป็นอีหยังนะครับประเทศลาวเราคือว่าโทรมเข้าอีกกว่าเก่านะครับใช่ครับประเทศเราพัฒนา ยังไม่ทันสมัยมากเลยนะครับนี่เราก็มาเห็นอยู่ในประเทศไทยนะครับคือแบบเป็นคนลาวคนหนึ่งนะครับได้มาเจอนะครับทุกคนนี่นะครับมีแต่รถนะครับมีแต่เส้นทางงามๆนะครับผมบอกเลยว่าข้างบนหัวผมนี่คือเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก่อนที่มันจะข้ามไปแม่น้ำเจ้าพระยาจริงๆนะครับประมาณสามกิโลนะครับหรือว่าสองกิโลนะครับมันจะยกขึ้นไปข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะทุกคนแต่ว่าเส้นทางรถอยู่ที่ประเทศไทยนะครับบ้านเมืองเขาก็เปลี่ยนแลนะครับแต่ว่าเส้นทางรถนี่คือแบบตรงไปหมดเลยนะครับบ้านเรือนของเขานี่คือเขาออกแบบมาอย่างดีมากเลยนะครับคือแบบเขาพัฒนามาเยอะมากเลยนะครับ ผมเคยยินหรือว่า เอฟ ซี นะครับเขาเคยเม้นมาบอกว่า แต่ก่อนนะครับหรือว่าร้อยกว่าปีก่อนนะครับประเทศไทยนะครับคือแบบจนที่สุดในอาเซียนนะครับแต่ว่าเป็นอะไรครับประเทศไทยคือจนที่สุดในอาเซียนสมัยก่อนคือร้อยกว่าปีนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับคือแบบทันสมัยที่สุดในอาเซียนนะครับแบบเจริญมากเลยนะครับแล้วรถยนต์ก็คือเยอะมากนะครับนี่ครับเส้นทางรถนะครับทุกคนครับลองสังเกตดูนะครับสูงกว่าหลังคาบ้านของน้องบ่าวลาวในอินเดียนะครับที่เราอยู่นี่ครับมันไม่ใช่อยู่หน้าดินนะครับทนนี่คืออยู่ในสะพานนะครับหรือว่า ขัวนะครับคนมันก่อนจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับคือแบบมันสูงมากคน ขับเขาไม่ได้ให้เร็วมากนะครับให้เร็วสุดก็ประมาณแปดสิบกิโลนะครับเส้นทางนี้ก็คือรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์คือขึ้นได้หมดเลยนะครับทุกคนคือแบบเป็นเส้นทางลักคือใหญ่มากนะครับคือนี่เรามองด้วยเราอยู่นะครับคือมันเป็นสะพานนะอยู่กลางสะพานนี่คือยังเป็นหกเลนนะทุกคนใหญ่มากทุกคนเส้นทางรถอยู่ที่ประเทศไทยนะครับผมเป็นคนลาวเห็นแล้วยังอึ้งนะครับทุกคนครับนี่นะครับธงชาตินะครับคือเขาติดไว้กลางสะพานเลยผมบอกเลยว่าประเทศไทยนะครับธงชาติติดไว้เยอะที่สุดในประเทศนะทุกคนไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเราเห็นมีแต่ธงชาติไทยนะครับหรือว่าความเป็นไทยนะทุกคนนี่แหละครับอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ในรถนะครับหรือว่าอยู่กลางสะพานนะครับเราเห็นไปหมดเลยทุกคนหรือว่า อยู่แบบทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะแบบกลางอาคารนะครับก็ยังเห็นเป็นธงชาติครับคนดูครับยังมีเป็นป้ายโฆษณาใหญ่ๆนะครับสองขอบข้างทางนะครับก็คือแบบชวนไปชวนมานี่คือแบบเขาจะแยกเลยนะครับคือแบบเขาไม่ให้รวมเส้นนะครับเส้นทางรถอยู่ที่ประเทศไทยถือว่าเส้นทางเล็กที่สุดนี่ก็อย่างน้อยก็สามเลนนะครับคือแบบมันใหญ่มากเลยนะทุกคนคาดว่ากลางสะพานนี่ว่าเป็นสามเลนใช่ไหมครับคาดว่าเป็นกลางหน้าดินแบบนี้นะทุกคนที่เราลงมาจากสะพานเนี่ยนะครับหกเลนนะครับ ใหญ่มากกว้างมากเลยทุกคน นี่เลยนะครับเส้นทางรถอยู่ที่ประเทศไทยนะครับเขาทำเป็นขอบข้างทางอย่างงามนะครับนี่เลยครับแล้วก็มีเป็นหลอดไฟนะครับซ้ายขวานะครับสองขอบข้างทางนะครับตรงกลางก็มีนะครับแล้วก็ขอบข้างทางก็มีเหมือนกันนะครับเป็นไฟความแสงสว่างให้ตอนกลางคืนนะครับหรือว่าให้ประชาชนเดินทางปลอดภัยขึ้นนะครับไม่ให้มันดูมืดนะครับสมมติว่ามันมีรถเสียหายอะไรเกิดขึ้นนะครับเราก็ยังมองเห็นทางไกลนะทุกคนเหมือนเนี่ยมองไปกลางวันตอนนี้นะครับนี่แหละครับทางรถอยู่ในประเทศไทยนะครับมันสวยและมันงามมากนี่นะครับโอ้โหผมบอกเลยเห็นแล้วยังอึ้งนะครับผมเคยเห็นนะครับทางรถหรือว่าทางด่วนอยู่ที่ประเทศลาวนะครับ ช่องหรือว่าผมเป็น เอฟ ซี อยู่นะครับชื่อช่องไอ้บาวเซียมสับใต้นะครับ ผมเป็นทางด่วนอยู่ที่ประเทศลาวนะครับมีแค่สองเลนนะครับคือไปอย่างเดียวคือสองเลนนะครับแล้วผมยังมาคิดหรือว่าตั้งคำถามให้ตัวเองว่าเป็นอีหยังนะครับคือทางด่วนคือมีแค่สองเลนนะครับ นี่ครับทุกคนแต่ว่าทางรถอยู่ที่ประเทศไทยนี่อย่างน้อยก็มีอยู่หกเลนนะครับหรือว่าสามเลนนะครับอย่างน้อยก็มีสามเลนขึ้นไปนะครับเส้นทางใหญ่ๆนะครับคนวิ่งได้เร็วได้สะดวกสบายนะครับสมมุติว่ามีอะไรเกิดเหตุนะครับอยู่กลางทางนะครับอย่างน้อยก็มีรถมีเลี่ยงนะครับมีหลีกมีแอบไปนะครับนี่ทุกคนนะสิ่งที่เราได้เห็นนะครับบ้านเรือนของเขานะครับนี่ครับเจอสะพานลอยอีกแล้วนะครับผมบอกไปว่าทางรถอยู่ที่ประเทศไทยมันงามนะครับมันใหญ่มากครับคันว่ามันไม่มีสะพานลอยนะครับเราเดินทางไปหนึ่งวันนี้คือแบบเดินข้ามทางผ่านนี่คือแบบยากมากเลยนะครับแต่คนไทยนี่คือแบบเขาจะสร้างเป็นสะพานลอยใส่นะครับ นี่นะครับทุกคนครับผมพาคนลาวทุกคนนะครับที่มาชมเส้นทางรถอยู่ที่ประเทศไทยนะครับผมบอกแล้วมันงามครับทุกคนนะครับนี่เลยครับมันใหญ่นะครับแล้วก็มีรถก็เยอะมากครับมีแต่รถหรูๆงามๆนะครับ ขนาดข้างทางขวามือเรานะครับหรือเป็นเกาะกลางนะครับก็ยังมีต้นไม้ที่เขาปลูกใส่นะครับหรือว่าสองข้างทางเลยทุกคนผมบอกเลยบรรยากาศวันนี้ก็ดีด้วยนะครับนะครับความเร็วรถนี่คือแบบไม่ให้เกินแปดสิบลงมานะครับหรือว่าถึงหกสิบขึ้นไปนะครับอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเส้นทางหรือว่าเป็นขวาอีกแล้วนะครับคือยกระดับนะครับเพราะว่าข้างล่างนี้ก็คือ หรือว่าเป็นสี่แยกไฟแดงนะครับ ทุกคนมันก็เลยแบบยกขึ้นไปแบบนี้นะครับสูงมากเลยนะครับสะพานนะครับ แล้วสะพานอยู่ที่ประเทศไทยนี่คือแบบเขาไม่ได้ทำแบบดูแบบไม่ค่อยดีนะ แต่ยองที่เป็นคนลาวดูมองดูแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่ามันสวยนะครับ มันดูดีมากนะครับ มันมีความเจิดความโค้งนะครับ ผมบอกเลยประเทศไทยไม่มีทางรถขึ้นภูขึ้นเขาเลยนะครับ อยู่ในกรุงเทพนะครับ แต่ว่ามันมีสะพานนะครับ ที่แบบเหมือนภูเหมือนเขาเลยทุกคนครับที่แบบขึ้นไปแล้วเราได้เห็นได้ชมวิวไปด้วยกันนะครับนี่นะครับวิวทัศน์ข้างทางนะผมบอกแบบมันสวยงามมากเลยนะครับ ทางรถอยู่ที่ประเทศไทยนะครับโอ้โหคนอลังการนะครับอันเส้นทางเส้นนี้ก็คือผมออกมาจากกรุงเทพนะทุกคนนะแต่ผมก็ไม่ได้เข้าไปกรุงเทพนะครับ ผมก็ไม่กล้าเข้าไปนะครับกลัวมันหลงนะทุกคนครับนี่เลยครับคือแบบขับแบบยาวๆเลยนะครับขับตรงๆนะครับเส้นทางรถอยู่ที่ประเทศไทยนี้ไม่ค่อยจะมีโค้งเลยนะครับ ถ้ามีโค้งก็ต้องเป็นสะพานนะครับ ทุกคนเรือเป็นสะพานกลับรถนะครับ คือแบบเป็นโค้งแบบคล้ายๆครับหักศอกนะครับ แต่อยู่ที่บ้านผมนะครับ เป็นเส้นทางแบบเลาะภูเขานะครับ มันจะมีโค้งทุกๆบาทก้าวเลยนะครับ แบบว่าขับรถนี่คือแบบยากมากเลยนะครับบิดคันเร่งนี้ต้องมีผ่อนต้องมีไฟเลยนะครับ แต่อยู่ที่ประเทศไทยนี่ขับรถนี่แบบต้องแช่คันเร่งนะครับคันว่าไม่แช่นี่ไม่ได้นะทุกคนมัน ทางตรงนะทุกคนครับมันเป็นแนวนี้นะครับ มันไม่มีค่อยผ่อนเลยทุกคนครับต่อให้ผ่อนก็มีแต่รถติดนะครับถ้าว่ารถไม่ติดนี่ก็คือแบบบิดแบบค้างคันเร่งไปเลยนะครับเหมือนแบบว่าเออเครื่องมันจะพังหรือเปล่านะครับ แต่ที่จริงแบบมันก็ไม่เป็นไรนะครับ เครื่องรถยนต์นะครับเพราะเครื่องรถยนต์นี่มันต้องแบบใส่เกียร์แล้วก็ เหยียบคันเร่งใช่ไหมครับทุกคนครับหรือว่าบิดคันเร่งค้างไปครับอย่างที่ผมเป็นคนลาวได้มานะครับ ได้มาขับรถอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ แบบเขาว่าเป็นชั่วโมงนะครับหรือว่าเป็นนาทีนาทีนะครับ คือแบบบิดค้างไปเลยนะครับ คือแบบไม่มีผ่อนเลยนะครับ ต่อให้เราตอนที่เราเปลี่ยนเกียร์นะครับรถอยู่ที่ประเทศไทยนะครับถ้าอยู่ที่บ้านผมนี่คือไม่ได้นะครับ คือว่าบิดค้างไปนะครับ คือตกเหวนะทุกคนครับ <laughs> นี่นะครับทุกคนครับรถอยู่ทางประเทศไทยนะขึ้นสะพานอีกแล้วนะครับยกระดับนะครับ อันนี้ก็เกือบกิโลเหมือนกันนะครับ ที่ยกขึ้นไปนะมันสูงมากนะครับทุกคนเนี่ยเส้นทางใหญ่เส้นทางกว้างนะผมบอกเลยว่าคนลาวหลายคนนะครับที่มาอยู่ที่ประเทศไทยครับคันว่าได้นั่งรถสักครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าออกไปข้างนอกนะครับ ต้องยกโทรศัพท์นะครับขึ้นมาถ่ายคลิปนะครับ ทุกคนนี่เลยครับ ทางรถอยู่ในประเทศไทยนะขนาดขอบข้างทางของเขาที่ยกระดับขึ้นไปนะครับเขายังใส่เป็นกระจกนะครับคนนะหรือว่าใส่ราวกันตกอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนครับนี่ครับความละเอียดอ่อนของประเทศไทยสิ่งที่เขาทำนะครับ ผมบอกเลยว่า คนไทยสิ่งที่เขาทำให้ประชาชนของเขาเดินทางได้ง่ายและสะดวกนะครับ แล้วเราได้ขับรถอยู่ที่ประเทศไทยแบบนี้นะครับ มันไม่ได้มีขี้ฝุ่นนะครับ ทุกคนรถเยอะขนาดนี้นะครับ มันไม่เห็นมีขี้ฝุ่นเลยนะครับ มันก็เอกแปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นอะไรที่มันไม่ค่อยมีขี้ฝุ่นเลยนะครับ ถ้าอยู่ทางบ้านของผมนี่คือ ยิ่งมีรถเยอะครับ ยิ่งมีขี้ฝุ่นเต็มเลยนะครับ แต่นี่คือขี้ฝุ่นนี้แทบจะไม่มีเลยนะครับ ต่อให้มีก็เส้นทางตรงไหนที่มันมีรถบรรทุกต่างดินนะครับ มันจะมีขี้ฝุ่นนะครับ หรือว่าเขาทำทางใหม่ๆนะครับ ตรงนั้นจะมีขี้ฝุ่นนะครับทางรถอยู่ในประเทศไทยนะครับ ถ้าว่าตรงไหนยังไม่มี เส้นรถบรรทุกวิ่งนะครับก็จะไม่มีขี้ฝุ่นเลยนะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับแล้วหินแห่นะครับอยู่กลางทางรถนะครับนี่ครับสิ่งที่เป็นคนลาวจะมาตั้งคำถามให้คนไทยนะครับเป็นอย่างนะครับคนไทยทำทางรถอะไรไม่มีหินแห่อยู่กลางข้างทางเลยนะครับเป็นอะไรนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับคือว่าคนไทยนี่คือแบบเขาทำอย่างดีมากเลยนะขนาดข้างทางเส้นทางรถใหญ่ๆนะครับยังไม่มีหินแห่สักเม็ดหนึ่งนะครับที่ตกไว้เลยนะครับ ผมบอกเลยมันละเอียดละเอียดอ่อนมากเลยนะครับคือแบบเขาเก็บเขากวาดอย่างเรียบร้อยนะครับให้รถวิ่งนะครับไม่ให้มีรถที่แบบมาสะดุดหินสักก้อนหนึ่งหรือเม็ดหนึ่งเลยนะครับกลัวว่าให้รถคันอื่นมาอันตรายนะครับหรือว่าเดือดร้อนนะครับทุกคนมันเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวทางรถอยู่ที่ประเทศไทยนี่ครับมันงามนะครับ ผมเป็นคนลาวครับผมก็จะมาตั้งคำถามให้ตัวเองว่าผมจะถามคนไทยเหมือนกันนะครับเป็นอีหยังนะครับรถบรรทุกของคนไทยนะครับเขาจะไม่ใส่ล้นออกมาจากตัวรถเลยนะครับจะไม่เหมือนอยู่ทางประเทศลาวหรือทางบ้านของผมนะครับรถบรรทุกอยู่ที่ประเทศลาวนี่คือใส่ของนี่ต้องเต็มจากตัวรถแล้วก็ต้องล้นออกมาด้วยนะครับรถบรรทุกยี่สิบสองล้อหรือว่า สิบล้อยี่สิบล้อนะครับแทบจะไปไม่ได้นะครับขนาดเส้นทางก็ไม่ดีนะครับเส้นทางก็ ขี้เหร่นะครับแต่นี่คืออยู่ที่ประเทศไทยนะครับทางรถงามงามนะครับดีดีนะครับแต่ว่ารถบรรทุกนะครับใส่ของนี่คือได้แค่ครึ่งตัวรถเองครับผมก็ไม่แน่ใจผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเรื่องมันมีกฎหมายหรอครับอยู่ทางฝั่งไทยนะครับก็สามารถเม้นหรือบอกหรือพูดคุยมากับช่องน้องบ่าวลาวในอินดี้ได้นะครับผมจะได้ไปอ่านหรือว่าศึกษาดูนะครับขึ้นมากลางสะพานแล้วนะครับทางซ้ายมือผมนี่คือเป็นกระจกนะครับหรือเป็นราวกันตกนะครับคือคนไทยเขาติดใส่เป็นขัวหรือเป็นสะพานนะครับนี่ครับผมก็ไม่เคยเห็นนะครับผมก็ได้มาเห็นอยู่ไทยนี่แหละครับเป็นราวกันตกนะครับหรือว่าเป็นกระจกนะครับคือติดใส่กลางสะพานเลยนะครับอือหือคือแบบมันเลอะทุกคนครับความเจริญของประเทศไทยนะทุกคนขนาดเส้นทางนะครับเขาสร้างขัวขึ้นมาเขายังติดกระจกใส่เลยอะทุกคนโอ้โหทุกคนผมบอกเลยแบบผมเห็นแล้วยังอึ้งเลยนะครับทุกคนนี่ครับสิ่งที่คนไทยเขาทำนะครับสิ่งที่เป็นคนลาวนะครับคิดไม่ถึงนะครับดูป้ายบอกทางของประเทศไทยนะครับป้ายใหญ่มากเลยนะครับคือแบบคว้างกลางทางไปเลยนะครับไม่เลยแบบเป็นป้ายเล็กๆแค่หนึ่งเมตรสองเมตรนะครับคือป้ายใหญ่มากเลยนะครับทุกคนหนังสือเขาตัวใหญ่นะครับคือแบบบอกทางอย่างละเอียดชัดเจนนะครับนี่ก็คือแบบเป็นซอยเข้ามาเขตชนบทนะครับขนาดเขตชนบทนะครับยังเป็นเส้นทางห้าเลนนะครับเรียกว่าเส้นทางสี่เลนนะทุกคนเส้นทางก็คือใหญ่มากนะครับนี่ครับทุกคนนะเข้ามาเขตชนบทของประเทศไทยนะครับแต่ยังดูแบบคล้ายๆแถวตัวเมืองเวียงจันทน์เราจากที่ที่ไหนจากที่หนึ่งนะครับเมตรตึกอาคารแปดเก้าชั้นนะครับสี่ชั้นห้าชั้นนะครับ นี่แหละครับความเจริญนะครับอยู่ที่ประเทศไทยนะครับก็มีรถบรรทุกวิ่งด้วยนะครับเพราะว่าแถวนี้นะครับก็มี เขาตามสินค้าขนาดใหญ่นะครับทุกคนนี่นะครับความเจริญของประเทศไทยนะครับ ขนาดเส้นทางชนบทนะครับยังเป็นเส้นทางสี่เลนนะทุกคนเส้นทางคือใหญ่มากเลยนะครับคาดว่าทุกคนดูอยู่ตรงนี้อาจจะเคยเห็นดูหนังดูละครจากที่หนังที่หนึ่งนะครับเพราะตรงนี้เขาเคยมาสอบถ่ายหนังหรือถ่ายละครเยอะกันมากเลยนะครับบางทีผมก็เห็นนะทุกคนนะครับความเจริญนะครับของประเทศไทยนะครับทุกคนคือบ้านเรือนของเขานะครับ แบบมันสวยมากเลยทุกคนเขาออกแบบอย่างดีนะครับขนาดตอนที่เราขับรถมานี้ใช่ไหมครับผมยังไม่ได้แบบเออตกหลุมตกบ่อเลยนะครับคือไม่มีนะทุกคน <laughs> นี่ครับสิ่งที่คนเราได้มาขับรถอยู่ที่ประเทศไทยนะครับยังไม่มีหลุมสักบ่อเลยนะทุกคนไม่มีว่าทางดินแดงนะทุกคนมีแต่ทางปูซีเมนต์นะครับมีแต่ทางยางนะครับทุกคนนี่ครับมีแต่รถงามๆรถหรูๆนะครับขนาดรถกระบะเขายังมาทำเป็นรถสองแถวนะครับอยู่ที่ประเทศไทยนะครับหาดูได้ยากมากเลยนะครับคลิปแบบนี้นะครับ ทุกคนก็เคยฟังเสียงของผมมาแล้วนะครับ รู้สึกว่าฟังเสียงของผมมันเสียงแข็งกระด้างนะครับ ผมก็มาขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ทุกคน เพราะเสียงของผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นคนลาวเหนืออินดี้นะครับ ของว่าทางบ้านของผมอ่ะจะพูดแบบคำสุภาพเหมือนอย่างคนไทยไม่ได้นะครับ ทุกคนหรือว่าคนลาวบางคนครับ เพราะว่าทางบ้านของผมมันมันจะเป็นคนที่แบบพูดแบบเสียงแข็งๆกันหมดเลยนะครับ ผมก็มาขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะเสียงของผมก็จะเป็นแบบเสียงแข็งๆแบบนี้แหละครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับ หรือว่าคนไทยให้กำลังใจผมนะครับ หรือว่ากดติดตามช่องน้องบ่าวลาวเหนืออินดี้อยู่นะครับ ผมก็จะขอลาไปก่อนแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับ บ๊ายบายทุกคนนะครับ